หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้ทำการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็วัดความยาวนะครับเก็บรายละเอียดของเจ้างูจงอางยักษ์นะครับ ก็ได้มีการฝึกอบรมนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ครับว่าเวลาเรา ทำงานกับงูต้องทำงานยังไงต้องเข้าใจพฤติกรรมแค่ไหนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยฝนก็ได้เทลงมาทั้งวันทั้งคืนครับ ก็เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้นะครับเป็นเรื่องราวของธรรมชาติ แต่ในวันนี้นะครับ แม้ฝนจะยังไม่หยุดนะฮะแต่ก็ได้มีการแจ้งเหตุมาว่ามีงูเข้าบ้านครับซึ่ง ก็เราก็มีความคาดหวังครับว่างูตัวนี้นะน่าจะเป็นจงอางใหญ่ๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ที่เราจะสามารถเก็บข้อมูลได้นะครับแล้วก็จะใช้โอกาสนี้นะครับในการลองดูนะครับว่าผู้เข้าอบรมของเราเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์จริงเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวใหญ่นะ
ยายสวัสดีครับ ยายสวัสดีครับ คนดูเล่แล้วทำไมครับ
นี่อยู่ข้างในนี่เลยค่ะ
อยู่ข้างในนี่ใช่ไหม
อ๋อนี่ก็ปิดตู้ไว้
อ๋อพี่โอ๊ตนั่นหางมัน ตัวอยู่ไหน อ๋อนั่น ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่ โอเค อ่ะเห็นตัวแล้วนะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวให้ทีมของทุ่งสง นะเดี๋ยวก็ลองเข้าไปจัดการดูนะก็พยายามเน้นเรื่องความปลอดภัยแสงสว่าง
ครับผม
อะไรให้พร้อมนะครับ เราก็ไม่รู้พฤติกรรมเขาจะก้าวร้าวหรือเปล่านะเดี๋ยวต้อง ทำด้วยความระมัดระวัง
เอาไปฟังนู้น
เราให้ทำงานเราให้ทำงาน
เนี่ยที่แคบจำเร็วเลยทำงาน
พยายามของเราหนึ่งคน ไปขาด้วนมีหน้าหนึ่งคนครับ ทำยังไงทำยังไง
มาเนี่ย
ผมไปก่อน
โอเค
ต่อเลยได้ไหม
เกม
โอ้ไปเลย
ไปนู่น ไปนู่น
ฝั่งเกมก่อนนะฝั่งเกม
เอาโอเค
เอาช้อนช้อนช้อน ช้อนขึ้นมา
โอเค
เอาเดี๋ยวใส่ตุ้งนะ
เอาเลย
โอเค เอาไป โอเค
ยกขึ้นอย่างไวแล้วก็เอาลง
เอาคนช่วยดึงครับช่วยดึงทุ่งผ้า
โอเคครับผมตอนนี้ก็นะฮะถือว่าก็เสร็จสิ้นภารกิจนะเราก็ยังมีความคาดหวังว่าเรายังอยากจะเจอจงอางตัวที่ใหญ่กว่าตัวเมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานคือ4เมตร74
ครับ
นะก็หวังว่า อาจจะมีโอกาสนะฮะในการลงใต้รอบนี้อยากจะเจอตัวที่ใหญ่กว่านั้น ถ้าโชคดีเราอาจจะได้ตัวที่ทำลายสถิติ
ครับ
ก็เดี๋ยวฝากไปทางหูนากันด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวออกไปที่รถได้เลย
ครับผมครับ
ครับ
โบราณเนี่ยเขาว่าความเชื่อเนี่ยสำหรับปลาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับงูตัวนี้
ก็ว่าอูบงลานี่
ใช่ครับ
ก็ว่าอูทักทิศอูเทวดา มันอยู่กับน้ำตกนี่นี่
อ๋อเป็นงูเทวดาที่อยู่ที่คอยดูแลน้ำตกอะไรประมาณนั้นนะ แล้วนี่ปลา กังวลหรือกลัวไหมตอนนี้หลังจากเนี้ย
วัวในอู
<laughs> ยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยปลาไม่ต้องตกใจนะ แล้วก็ ทีมจะมาช่วยปลาได้เสมอครับ โอเคขอบคุณมากครับครับ
นนนนนน โอเคไปเดี๋ยว เจออีกแล้วครับ
มันมาอีกแล้วอ่ะมันมาตรงที่เดิมเลยอะค่ะ
สวัสดีครับ เราครับที่เดิมเลย
ค่ะแต่ว่ามันน่าจะ
ที่เดิมในครัวนะใช่ไหม
ใช่ค่ะเส้นห้างมันเล็กๆนะมันน่าจะตัวเล็ก
เหรอ
ว่าตัวที่ผ่านมาแต่ว่าอยู่ตรงบริเวณเดิมเลยค่ะเราแวกเดิมเลย
ห้อง เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าไม่รู้ว่าอะไรหรอกไปเดี๋ยวไปเก็บมา
สีดำๆมัน
ที่เดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอุปกรณ์ไปเลยไหมพี่ดิ๊ก
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันเป็นไปได้ไหมค่ะที่มันจะตามกินตัวมัน
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันยังไม่รู้เลยว่าไอตัวที่เข้าเป็นงูอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจงอางเนี่ยคือครั้งที่แล้วจับไปเป็นตัวผู้
อ๋อ
นะครับเป็นครั้งแล้วเป็นตัวผู้คือถ้าเกิดว่าเป็นสมมติว่าเป็นตัวเมียเนี่ยแล้วมีตัวผู้เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงผสมพันธุ์
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน
พอดีมีคนข้างบ้านเขาบอกว่ามันน่าจะแบบ
ตามหาคู่อ๋อ
ตามกินกันมาค่ะ มันก็เป็นความเชื่อนะแต่ว่าไม่รู้
จริงๆมันก็มีครับแต่ตามกลิ่นจะเป็นแค่ตัวผู้ตามตัวเมีย
อ๋อ
ในช่วงฤดูผสมพันธุ์แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฤดูมันเนี่ยมันก็จะไม่สนใจ ว่ากลิ่นใครเป็นของใคร คือตรงไหนนะฮะ โอ้นี่ไงนี่ไง
ไหนพี่
นี่เห็นหางพิษ
อ๋ออะไรนะอยู่
อ๋อเขาว่าทำไมหางเล็กๆ
เลยดูกันเลย
ครับเดี๋ยวผมสั้นเลยระวัง พอปล่อยปั๊บมันจะห้าทีแอฟก่อน นะพอคนเงียบสักพักนึงมันก็จะเริ่มออก
เรียบร้อยเข้าไปในตู้เหรอ
ไม่น่าพูดเลยกูเมื่อกี้พอเปิดตู้เจองู
เนี่ยนะ เข้าไปเรื่องไหนก็บอก
เลื่อนเลยเลื่อนเลย
เด็กกันพี่เด็กกันเดี๋ยว
แหลมึง
เข้าไปในตู้เหรอ เข้าได้เหรอ
เข้าได้ดิ
หมูช่องแอนะ
โอ้ไม่น่าไอ้รอบที่แล้วเรามาเราถึงไม่เจอไงล่ะ
เราเป็นไปได้
อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นยังไงดีเดี๋ยวต้อง คือในขณะที่เราพยายามสังเกตว่างูมันทำอะไรอยู่แล้วหาจังหวะดีๆนะสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะครับ เราไม่รู้ว่า ข้างล่างเนี่ยมัน มีรูที่เข้าไปได้
มาดูทางนี้
ไหนพี่
เอาเลื่อนตู้ไปนู่นจ๊อบเลื่อนตู้ไปนู่นอ่ะ มาอีท
นั่นแหละ
นะครับ
อ๋ออยู่นี่
เสร็จทีนี้เราจะต้องเปิดฝาตู้ข้างหน้านู้นแล้วก็ยกชั้นนั้นออก นะครับ
ผมผ่านเลยใช่ไหมพี่
เห็นยัง
ยัง
เห็นยัง
ไม่เห็นดี
มันติดอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้ว เออฝั่งนี้น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
ไปหาพี่จ๊อบ
พี่จ๊อบพี่จ๊อบ
จ๊อบระวังจ๊อบ
เอาพี่จ๊อบน่ะ หัว อันน่ะ ไปน่ะแล้ว
เฮ้ยพีท
ปล่อย
เดี๋ยว ระวังนะ
ปล่อยไปก่อน
คนนึงไปดูรูแถวนู้นลูกว่ามีรูหรือเปล่า
มีเลย
ระวังกุ้งด้วย
ของเลย
ของเลยของเลย จังหวะบางทีมีอยู่แป๊บเดียวนะ โอเคเยี่ยม
ไม้
ลากมาค่อยๆลากมา
ลากออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม
ไม้ดักคออยู่ไหนอ่ะ
ลื่นแล้วนะลื่นแล้วนะ
เฮ้ยคุณช่วยจับคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ขอคนหัวจับเลย ทำให้ไวทำให้ไว ช้าช้า
จับจับมาเลย
มันแคบนะ
ระวังระวัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาเดี๋ยวผมเอามาอีกผมเอามาอีก
โอเค
ได้ครับพี่ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เยี่ยมมากถูกต้องพอเขาจับเราต้องช่วยจับตัวนะจะได้ทำงานไม่ลำบากมาก
อยากลงไปเลย ถูกไหม โอเคไหมครับได้ครับ
โอเคอ่ะกดเลย โอเคไป
ก็สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของ อิทธิพลนะครับแห่งการสืบพันธุ์ของสัตว์นะฮะ คือเมื่อวานนี้เราก็เข้ามาจับงูจงอางเพศผู้นะครับตัวก็โตเต็มวัยนะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็มีการแจ้งอีกว่าพบอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเมียเพศเมียตอนนี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ก็คือต้องอธิบายให้ฟังว่าการ ผสมพันธุ์ของงูเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการบอกข่าวสาร ธรรมชาติเลยมอบวิธีการให้พวกงูเนี่ยเวลาผสมพันธุ์เนี่ยก็จะมีสารเคมี ที่เรียกว่าฟีโรโมน นะครับที่จะปล่อย กระจายนะครับไปในอากาศนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสมมติว่าตัวผู้บริเวณนั้นได้กลิ่นปุ๊บเนี่ย
จะตามมาพี่
เขาก็จะใช้ลิ้นนะครับสัมผัสกลิ่นนะครับพอได้กลิ่นมาเขาจะตามมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องคู่ของมันเนี่ยมันเป็นเรื่อง คือมันเป็นมีพื้นฐานมาจากความจริง ความจริงที่ว่าผสมพันธุ์เนี่ยคือถ้าเกิดว่าตัวเมียอยู่ที่ไหนตัวผู้จะไปที่นั่น นะครับพอเราเจอ2ตัวเราก็เข้าใจว่ามันอยู่เป็นคู่
แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขายังบอกเป็นคู่ใช่ไหม แต่ก่อนนะเขาบอกเป็นเจ้าที่ นะครับคือเหมือนเราจับตัวนี้ออกไปนะครับหรือว่าเราไปทำลายเขา เดี๋ยวจะมีงูจงอางตามมาล้างแค้น เนี่ยคือมันเป็น สื่อมันเป็นสิ่งสำคัญด้วยที่ว่าบางคนเขาได้ดูจากช่องพี่นิกเองนะครับหรือว่าเราการให้ความรู้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยนะครับเรามันจะหักล้างกันไม่ได้เลยกับคนภาคใต้นะครับเหมือนที่เรา
เจอ
คุยกับเมื่อยายเมื่อวาน
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่แกบอกว่าเป็นงูเจ้าที่เป็นปู่ย่าตายายเป็นงูเทวดาที่รักษาปกปักรักษาเขาพื้นที่นี้
งูเทวดา
ครับ ก็คือจุดเนี้ยเราบางที ผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถเข้าถึงสื่อได้
ใช่ครับ
ก็เป็นหน้าที่เราต้องไปอธิบายให้เข้าใจบางทีถ้าเกิดเขามีความเชื่อแบบ เต็มหัวใจเราอย่าไปต้านอย่าไปค้าน ค่อยๆสอดแทรกก็คืออ๋ออย่างนั้นแหละครับพอดีผมได้ยินมาว่าวิทยาศาสตร์มาเขาอธิบายแบบนี้ครับป้าอะไรเงี้ยค่อยๆพูดคือคนถ้าเขามีความเชื่อเนี่ยอย่าไปทำอะไรที่เป็นการหักล้าง
ครับผม
เขาจะไม่เชื่อเรา
บางเคสมีจุดธูปก่อนด้วย
นั่นแหละครับก็เป็นความศรัทธาเราไม่ว่ากัน
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวฝากเก็บเจรจาด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
ใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงเรียบร้อย โอ้ยยุง
ช่วยกันหน่อยแล้ว
เปิดอีก